กแกดาเวดมุกต e ิเนาะผู้นอคาลลสที่ลาอยนี่หน่อยช่วงแต่เลยไม่ชอบสิทธดเอาเวขอยาเวกรเปัสูสาจีนบัมแตเดเลพื้อาร์ไเนี่เอาเวประกมีเลืหลวงตาบุญชื่นเนาะเอาเวด้เมือคาเลพระปุตกบะาเนาะอยู่ก็ได้เลพระทุดงใสป่าเอาเวอศัยนุชิตนี่เนาะคอๆในเดเอาวอันก็นี่ยตาหาเลคอยนี่ยแต่ไม่เลตาบุกีบุกบา อาเวตปากหาเวตด้กิโลเซกทลุยกยาตชีเยกิโลนอดอลอาตาหาลเกลเนอเวสาทหาเวดเนลหาใหญ่สงขาเนอลู่อาเวดาภาคใต้ตะกปานี่เนอโคดเนี่ยกเวตาเกตัวเคลนเยลาเดวไาลาตาฮาดบลอนยอีนาดอตาฮาดบลอนยนี่เอเวอุดอตาตอปสกกาะเนลเอเวกือเวดไตามาเจ น้องมาเจอเวด้าตาชาฮิหรืออ่าลูบาตามาเจอสิทธิภาพนี่เ,าน,น,เาศศาานาะเนาะเอาเวดาเปิดพืชซอกค้างกันเนี่ยมีเลือหลวงตาบุญชื่นอาสาวเวดานุ่ยชิเซนี่ลีเนาะนุ่ยชิเซนี่ลีอาโคตรตอนนี้เดอเอาเวาน,อนิอาที่ยาขี้เ,เ,เนี่ยไม่เวดาปวดอู้เวดาตาลอตาเกล็ดเนี่ยเลือดตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์เลนนครพนม นอเลเอาเวด้เราเอาก็เชิต่อกระปเอเวสาทอหาเวด้าเนี่เลือกภาคใต้นอดอกกะเกี่ยวด้าแล้วเราก็เชินี่ดีต่อยเต็มก่อนี่นอเคลนี่ตัดีเชนี่เซอร์ก็โทรลุยกิยาแต่ชีเยกิโลนอเอาเวด้กับซูเวด้าตัเชิญก็ต้อนเนี่เดีี่ต่อดยิเต็มก่อนนี่เปลยลาเลอ่าเคลนี่เยละนอเวด้าก็หาเวด้านอดออัตาต่อปาแล้วเวก็หาเวด้าจำลองใหญ่นี่ นอสาท่อหาเวด้าเลหาดใหญ่นี้นองแก่แหวเวด้าคุยคุ้ยคุยกลางแค่หนึ่งเราเวด้าเลตันล้อขอนอขออขอยกับกว่าที่่แห่หนึ่งเราเวด้าเลกาญจนบุรีวิบลอนเนี่ยแหวเวด้าเลยวิเมสหอวิบลอนเนี่ยแห่หนึ่งเราเวด้าเลยแม่ห้องสอนวิบลอนเนี่ยแห่หนึ่งเราเวด้าเลกิเมนองวิบลอนเนี่ยแล่เลยเชียงราย กันเลวไว้ได้แล้วพยาวเลยน่านวุ่นวายก็เกี่ยวไว้ได้เลยออาจจะตาอุตาโซลอเรืนครพนมนี่หรอกน่อคอมยอนนี่ดาตาหักเกลนนี่ก็หาไว้ได้เท็เลยที่จะก่อเชลอ์น่อดอดนีต่อเยตเตมกว่านี้หน่อพุทธก้าดไกลนี่หน่อต่อตกหัวเรื่องทุ่ที่เนี่ยพายุที่ไว้ได้เกลเรเมสคอร์ เอาเวดานี jsem, so uh ่อุท่าอเจเนพยายากันเลยเราเรื่มสอนในเดียที่เวด้าเอ่อพื้ที่าไรเนะเวด้าหาเวด้าเล่ข้อเอาข้อตานี้บป็นที่บ้านเลยเอผอื่นรีบไปเลยอาจูเกนาเกอปเลยเอบ้าที่พันประตูมรค่ะนรามาเนอข้อตอนี่ถ้าโต๊ดปลอยใหญ่นน้เนอเวด้าก็สู้ทอเวดาหนะตาซาฮิเนอลราลูตามาเจอที่พนนี้ตาลอนิแต่รู้ตัวเนี่ยหนก็รู้เวด้จีนเี่เลยจีอยนเดือนหามร้อล้าน นาะอากเวตกะทเซกยะนาดอปาเลเอาเวลาปลเลกัน่าจะตาก็สอทิ้พันน่ซืมีเอดอชอเทวมาเจอบ้าอ่าปรืพอตอคันกับอัตตปานีเนอซอเราจีซีเวด้าเลยธนาคารออมสินนออมสินนี่อยู่กัด้าเลย government saving bank เนาะอ่านอีคอนดเดวาีวะเซอรคุยขอลุยเยนุ่ยเซอเยฮื นออเวด้าเอ่ออเวเนี่ยมีเวด้าอะเบไอเคานออะคูตัตตะนี่มิเมเลนเมตอปาเลนิกิเฮอเลกเลตอลูบ้าขาดดอตัมมาบูมาตอติดพันนี่ดินเฮอสิวะนออเวด้าตะตุลอเวด้าบานอมิเมเลนเมชือนูกอลอะเบไอเคานี่นออเวด้าอ่าตุลอเวด้ากะซดอนี่ลอนออะคูตัตตะนี่เลกเลพูกเลชาหรือปออุโคตุล ปอขอตูลวงติดผ้าเนี่ยี่ตอยเตนเาะีเนตาวอปะตนนอนเดกตอตาอตาอตนดอที่พนนพนดอพอติผนนคตอนนอนเดอเวกิหีเวด้าอาดาตกินนาะเลยบที่บ้านเดอเไวกิหีเวด้าเททีเนาะดอตาอกัเจนมื่หรอเนาะม่ไม่เลิกรเจนเนี่ยแต่หิังจะจีบาดีอนเตมก่นเนาะซมเมอดอมาจอนเี่ดซื้อเรื่องหนึ่งของเริมเพ่เข้าตะขันอาุิเรา นอมิมีมิสิเมนรวยของหล่มแพเข้าพุทธศรีนอมิมีเลยศรีเฮียวลจีนี้อเวดาตะตุลุเวดาบ่หนิหลอนออโคตัดตวนนี่เดออพพูฟอร์คายนี่นอกกว่านี่เล่นญานาเวมิสิกของเวดาตุถั่วตกา นอมีเวดาสุถွေอเวอคอปโลบาสิกโกเวดาตัตตุในเวียดนามอตัตตุเนาะคอมเมียนี่มีเวดาปัวลอลลี่တကလကီဘဝနေတာအဝဲအမကေဝဒလေတာမူတာဘာတကပန်လောနော်အဝဲဒေပ ्या ဂူစီတိတဖလေတောက်ဝါနော်တိနေချေခอปโลဘတော့ရာခືပ ्या ဂွေရာပုဖြူကအကြီးကလောတိညကိတော့ပူတော့ဝဲတိထာလောနော်ပပလာချိုဘဲဂျေဘဲလောတဘလလော